มาดูอีกหนึ่งเครื่องมือนะครับที่จะทำให้งานติดตั้งฝ้าหรือว่าผนังเบาเนี่ยทำได้ง่ายแล้วก็สะดวกรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับถ้าเราใช้เป็นสว่านหรือว่าไขควงกระแทกนะครับสิ่งที่เราต้องทำก็จะมีเรื่องของการใส่สกรูการควบคุมน้ำหนักการกดตัวไกสวิตช์ของสว่านหรือไขควงกระแทกเนี่ยต้องควบคุมให้เหมาะสมนะครับเพื่อที่จะให้ความลึกของหัวสกรูเนี่ยมันเข้าไปได้พอดีครับแต่ถ้าเป็นสว่านยิงฝ้าลักษณะแบบนี้เราสามารถใส่สกรูแล้วก็กดลงไปได้เลยนะครับความลึกของสกรูเนี่ยจะเท่ากันทุกตัวนะครับรวมถึงเราสามารถใส่แมกกาซีนแล้วก็ใช้งานได้สะดวกนะทำงานคนเดียวเนี่ยตัวนี้จะเหมาะมากเลยครับตัวนี้คือสว่านยิงฝ้าและผนังเบาของ Rowel นะครับรุ่น DSD300-B นะครับท่านใดมีแบตเตอรี่อยู่แล้วก็ซื้อเป็นเซตแบบที่ผมรีวิวตัวนี้เนี่ยเราสามารถใช้งานได้2ลักษณะก็คือใส่ตัวแมกกาซีนหรือว่าไม่ใส่ก็ได้กรณีที่เราไม่ใส่แมกกาซีนนะครับเราสามารถที่ปรับความลึกได้นะเวลาเราใช้งานเราก็แค่ใส่สกรูแล้วก็กดตัวเครื่องเนี่ยเข้าไปได้เลยความลึกของสกรูก็จะเท่ากันทุกจุดเลยนะครับอันนี้เป็นการใช้งานแบบแรกแต่ถ้าท่านใดต้องการความสะดวกขึ้นมาหน่อยทำงานคนเดียวและต้องการความรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับเราสามารถใส่ตัวแมกกาซีนของเขาแล้วก็ใส่ตัวรางของสกรูเนี่ยเข้าไปได้ท่านใดที่ทำงานคนเดียวเนี่ยก็ไม่ต้องให้ใครมาจับให้เลยเราสามารถที่จะติดตั้งตัวฝ้าหรือผนังเบาด้วยตัวเองได้ง่ายๆแบบนี้เลยนะครับท่านใดที่กำลังมองหาเครื่องมือลักษณะแบบนี้ไว้ใช้งานในหน้างานนะเพื่อความรวดเร็วหรือว่าเพิ่มงานให้มากยิ่งขึ้นเนี่ยผมบอกตัวนี้จะตอบโจทย์อย่างมากเลยนะครับลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกการใช้งานได้เลยครับ